สวัสดีครับคุณผู้ชม มาดูช่วงเดือนมกรานะครับคุณผู้ชมครับ ในเดือนมกรานะครับ จะสิ้นเดือนแล้วครับ ดูใบไม้ต้นยางพาราครับ ดูสีสวยมากครับ เขาเริ่มจะ เขาเริ่มจะใบร่วงแล้วครับคุณผู้ชมนะครับ ใบร่วง เริ่มใบร่วงเดือนมกราจะสิ้นเดือนแล้วครับ วันพรุ่งนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้วครับคุณผู้ชมเนี่ยวันนี้สามวันนี้วันที่สามสิบครับ ดูบรรยากาศใบยางพาราครับ สวยงามครับนี่ครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่านี่สุดยอดแล้วคุณผู้ชมนี่ครับ ดูด้วยตาเปล่านะฮะ <laughs> นี่นี่ดูในดูในกล้องนะครับ มีทั้งสีแดงสีเหลืองนะครับคุณผู้ชมนะครับ สลับกันไปนะครับ สีเขียวครับคุณผู้ชม บรรยากาศในสวนยางครับ คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสำหรับใบไม้ที่เปลี่ยนสีครับ